ให้ดูบรรยากาศตอนตี 5นะคะทุกคน เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนตี 5ฟ้าครึ้มนะคะ วันที่ 1ค่ะ เป็นวันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆที่รักทุกคนเลยค่ะ ตี 5กว่าๆเองนะคะเหลือตั้งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะจะ6 โมงเช้านะคะพระจันทร์ อันนี้ก็พระจันทร์นะเนี่ย พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ โหโดดเด่นมากเลย ยอดไม้ค่ะ <laughs> เหลือนิดเดียวเอง สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ มาเดินรับแสงของวันใหม่ แสงพระอาทิตย์นะคะตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยเพราะว่าเพิ่งจะตี 5กว่า <laughs> พี่ธนัทรีบออกมานะคะว่าจะมาดูแสงของวันใหม่ แสงของพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าของวันที่1มกราคมพ.ศ. 2566 พ.ศ. 2567 นะคะ <laughs> ลืมพ.ศ. ก็ขอให้เพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะมีความสุขกายสุขใจ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยจ้า
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ตอนนี้พี่นัทอยู่ที่ประเทศ Australia นะคะ ก็ทำ YouTube เริ่มต้นจากที่นี่ เป็นคลิปแรกเลยนะคะที่ Australia นี่แหละ3 ปีละ3 ปีนะคะ สถิติของปีที่แล้วดูสถิติของปีที่แล้วนะคะพี่นัทให้ดูสถิติของปีที่แล้วพ.ศ. 2023เนี่ยค่ะ ก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่ม 1,500 นะคะแล้วก็ยอดดู ก็ประมาณ 600,000 กว่าเนาะ แล้วก็ ยอด วิดีโอที่อัปโหลดนี่ก็292นะคะส่วน การกดชอบนะคะ 13,000 กว่า ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็น 9,500 นะคะยอดแชร์พี่นัทนี่ชอบนี่โอ้โหขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแสดงว่าคลิปเป็นที่น่าสนใจ ยอดแชร์นี่เกือบพันเลยนะคะ932ก็ถือว่า พี่อนัทพอใจนะคะ เพราะว่าช่องเป็นช่องเล็กๆเองค่ะ ก็แค่ประมาณ 5,000 sub กว่าๆนะคะ ก็ไม่รู้จะถึง 6,000 sub หรือเปล่า แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พี่ธนัทพอใจอะค่ะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ถ่ายทอดแล้วก็แชร์ในเรื่องของชีวิตประจำวันของเมียฝรั่ง พี่ธนัทก็เป็นเมียฝรั่งแต่งงานก็ปีที่นี้ก็เป็นปีที่7แล้วอะค่ะ คือก็แต่งงานก็อยู่เมืองไทยบ้าง อยู่ที่เมืองนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย นั่งเครื่องบินไปบินมาอยู่นี่แหละค่ะ แล้วอันนี้เดี๋ยวก็กลับไปประเทศไทยอีกแล้วนะคะ อีกสักพักก็กลับมาอีกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมี บุพการีที่ต้องดูแลเนาะ ปีเตอร์แกก็มีพ่อต้องดูแล พี่นัทก็มีแม่ต้องดูแลนะคะ ถึงว่าคนอื่นเขาก็เป็นลูกเป็นหลานเขาก็ดูแลได้ แต่เราก็เป็นลูกคนหนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็อยากจะดูแลนะคะ เขาเรียกว่าทำบุญที่ไหนก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าทำกับพ่อกับแม่นะคะ ก็ถือว่า ท่านเลี้ยงดูเรามาเราก็ต้องเลี้ยงดูตอบแทน พี่ธนัทก็อยากจะได้บุญในส่วนนี้มากกว่า ที่อื่นด้วยซ้ำไปนะคะ คือทำบุญกับวัดกับวากับผู้อื่นอ่ะ พี่ธนัทก็เป็น นิจอยู่แล้วนะคะ เป็นผู้ให้เลยแหละ นี่ <laughs> ชมตัวเองอีกถือว่าเป็นผู้ให้คนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าการทำบุญกับพ่อกับแม่เนี่ย ถือว่าเป็นการทำที่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ พี่ธนัท สำเร็จมีความสุขได้ก็ด้วยบุญนี้แหละค่ะ คือบุญอื่นๆ พี่ธนัทก็ทำให้พี่นัทผ่านพ้น เหมือนจะมีอะไรสักอย่างที่เข้ามาในชีวิตแรงๆ แต่ว่าพี่ธนัทก็ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ พี่ธนัทก็เชื่อเรื่องบุญนะคะ เชื่อเยอะเลยแหละ ก็เลยเอามาคุยให้เพื่อนๆฟังอะค่ะ แต่ทีนี้ ถ้าเราอยู่ไกลแบบนี้เราทำยังไง เราก็ support คนที่เขาดูแลแทนเรานั่นแหละ จะว่าดูแลแทนเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคนก็เป็นลูกเป็นหลานกันหมดนะเนาะ เขาก็มีหน้าที่ต้องดูแลเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายายเนี่ย เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาเยอะลำบากนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงเหลนอยู่ ก็ถือว่าท่านเนี่ยโห เป็นอะไรที่สุดยอดมากอะค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตอบแทนท่านนะคะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง การที่พี่นัทมาอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่ดูแลแม่ก็จะเป็นครอบครัวของเรานี่แหละค่ะ เล็กๆนะคะ ก็มีหลานมีพี่สาวนะคะ ที่เขาดูแลอยู่ อันนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นการ ใช้ให้ดูแลนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขาอะเนาะ แต่ว่าเราจะช่วย support แบบนั้นนะคะ คือใครมีกำลังมากก็ พอมีกำลังที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรอย่างนี้ก็เราก็ support กันไปแบบนั้นนะคะ ส่วน พี่ธนัทใช้มาตรการเดียวกันกับ ใช้มาตรการเดียวกันกับที่เมืองนอกเลยนะคะ นั่นก็คือ ใครดูแลคนแก่ในบ้าน คือแม่ของพี่ธนัทเยอะเนี่ย เยอะกว่าใครเนี่ย เงินสวัสดิการของคนแก่นะคะ พี่นัทจะยกให้คนนั้นเลย <laughs> ถือว่าเป็นเงินเดือนของเขาไปเลยนะคะ ในฐานะที่เขาพาแม่ ไปหาหมอไปโน่นไปนี่นะคะ เขาก็ดูแลเยอะ ที่ต่างประเทศนะใครที่ดูแลพ่อแม่เนี่ย เขาจะได้เงินสวัสดิการในส่วนนั้นของพ่อแม่เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตะวันขึ้นรับแสงวันใหม่กันดีกว่าค่ะ เราไปรับแสงวันใหม่กันเลยนะคะ อากาศฟาร์มวัวตอนเช้าๆนะคะ ตะกี้จิงโจ้วิ่ง แตกตื่นเลยเจอพี่ธนัท นั่นก็เป็นวัวนะคะ จริงๆวัวอยู่คอกนี้หลายตัวเลยทีเดียว แต่ว่า พอช่วงมืดๆเขาก็จะ เดินมาทางนี้ แล้วก็เข้าไปยันนู้นนะคะ ในป่าใหญ่นู่นเลย เข้าไปนอน แต่ก่อนเนี่ยโอ้โห จิ้งจอกเยอะ โอ้นี่ก็หลายตัวนะ ตื่นกันหมดแล้วมั้ง ก็จะมีวัวแม่ลูกอ่อนด้วย วัวเด็กด้วย เดินเข้าไปมันพงหญ้าไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า อันตรายอะค่ะ เราไม่รู้หรอกว่ามีสัตว์อะไรอยู่ในนี้ เขาจะนิ่ง เขาจะเงียบนะคะ เขากำลังหลับ ถ้าเราไปเหยียบก็ อาจจะโดนเขากัดได้ ส่วนใหญ่ก็ ที่รู้ๆนะคะ ก็คืองูเนี่ยค่ะ สำคัญเลย งูเสือนะคะ ทางนี้เขาจะเรียก tiger snake ค่ะ กัดทีเดียว ภายใน 24 ชั่วโมงหาหมอไม่ทัน ตายชัวร์นะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษสูงที่คืองูเสือ แถบที่พี่ธนัทอยู่เนี่ย ก็เป็นพื้นที่สีแดงของงูเสือนะคะ ก็งูเสือชุกชุมนั่นเอง ถ้าเกิดเขาเจองูเสือที่ไหนเนี่ย เขาจะออกข่าวว่าเขตพื้นที่นี้ห้ามพาเด็กห้ามพา ไป พาคนแก่ไปเดินเล่นออกกำลังกายนะ ชายฝั่งนี้นะ เพราะว่าเขาเจองูเสือกันอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะออกข่าวเตือนกันเลยนะ ก็แสดงว่า ไม่แสดงว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์อันตรายไงคะ มันกัดถึงตายอ่ะ แต่ที่เนี้ย เขารู้อยู่แล้วไง ทางนี้อ่ะ ทาง ฟาร์มเราค่ะ รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ มีงูเสือ เราก็ระวังเอาอะค่ะ คือก็เราอยู่ที่นี่เนาะ ต้องระวังตัวนะคะ เขาเจอกันเรื่อยละค่ะ เจอเรื่อย เขาเพ่นพ่านนะคะ แฟนพี่นัทถึงได้บอกว่าเวลาจะเดินน่ะ ให้ระวังด้วย ตอนคืนนี้ก็จะไม่ออกนอกบ้านนะ เป็นช่วงที่เขาออกหากินนะคะ แต่บางทีตอนเช้าเนี่ย เขาจะวิ่งไล่หนูไง ไล่หนูไล่กระต่ายอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญเราไป อยู่ในเส้นทางของเขา มันก็ทำให้เกิดอันตรายได้เหมือนกันนะคะ นู่นจิงโจ้นะคะทุกคน ตรงเนี้ยถ้าลองเราขับรถไปสิวิ่งกันเป็นฝูงเลยแหละ เนี่ยที่เห็นเห็นนี่ก็ประมาณ 4-5 ตัวแล้วอะ เยอะมากนะคะ แต่ซูมไปเหมือนไม่ใช่ <laughs> สัตว์นะ เพราะมันไกล เขากำลังหากิน บางตัวก็นิ่งนิ่ง ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่ Happy New Year เด็กๆ Happy New Year แองกัส Happy New Year ชาโลเล่ Happy New Year วัวทุกตัวเลยนะ <laughs> โอ้ตอนนี้มา Happy New Year วัวซะแล้วนะคะ อยู่ฟาร์มค่ะทุกคน ตอนนี้ก็สายแล้วนะ มา Happy New Year เขาสักหน่อยหนึ่ง นะคะ บรรยากาศในบ้านค่ะ ไม่ได้มีสังสรรค์อะไรกันเลยนะ เพราะว่า พ่อไม่ค่อยสบายนะทุกคน ก็เลยอยู่กันแบบบ้านๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ กำลังนั่งจิบกาแฟตอนสายกันนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดูเวลากันนะคะ เวลาก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 7 โมงค่ะ 7 โมง 6 นาทีนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พี่ธนัทขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะใครนะคะ เจอปัญหาต่างๆในชีวิต ก็ขอให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้ ความดีทั้งหลายที่ทุกคนสร้างสมกันมา ไม่ว่าจะเป็น อดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น กรรมดีใดๆนะคะ ที่สร้างสมเอาไว้อะค่ะ ก็ขอให้ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ความดีทั้งหลายที่สร้างสมเอาไว้นะคะ คุ้มครองทุกคนเลยค่ะ